ต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ะ จัดพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานให้แก่โรงเรียน ในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยค่ะ พลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ นำข้าราชการศูนย์การทหารปืนใหญ่ ผู้แทนหน่วยทหารกองประจำการ และผู้แทนโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย จำนวน สี่ โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้าง โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม และโรงเรียนวัดดงสวอง เข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจำนวน สิบ ชนิด เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่สโมสรนายทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โอกาสนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่นำผู้เข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก ถวายคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะนำเมล็ดพันธุ์ผักที่ได้รับในครั้งนี้ไปเพาะปลูกไว้บริโภคในครัวเรือน รวมทั้งแบ่งปันผลผลิตภายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง ตามพระราชประสงค์ทุกประการ เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการน้อมนำแนวทางพระราชดำริไปปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สร้างความอยู่ดีมีสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว ซึ่งที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้กับศูนย์การทหารปืนใหญ่ ได้นำไปเพาะปลูกไว้กินเอง ลดรายจ่ายในครัวเรือน เหลือก็นำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตลอดจนเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์สำรองไว้ปลูกในรุ่นต่อไป ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้กำลังพล สามารถพึ่งพาตนเองได้ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงการสร้างการรับรู้ให้กับครูและนักเรียน โรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย สำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีส่วนร่วมในการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่มีความเข้มแข็ง ถือเป็นอีกกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้โรงเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ